สวัสดีค่ะวันนี้เรา
สวัสดีค่ะวันนี้ จะมา
ได้กล่องของขวัญมานะคะ
เด็ก ใช่ค่ะ
ของขวัญปีใหม่นะคะ
ของขวัญปีใหม่
ก็มาดูกันเลยนะคะ
จากใครไม่รู้อะค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่
ก็มีคนส่งมา ได้มานะคะ ไม่รู้
ไม่รู้ว่าใคร
มันเปิดยังไง เปิดยังไง
ใช่เป็นแบบนี้
อ๋อ มันเลื่อนเปิดแบบนี้นะคะ
ใช่มันเลื่อนเปิดได้
เดี๋ยวเรามาดูของพิมพ์กันก่อนเลย
นี่ค่ะเป็นไง แนะนำชื่อปะ
ไม่ต้องหรอก
นี่อันนี้ชื่อพี่ไนท์นะคะอันนี้ชื่อ
แบบนี้ อันนี้ของพิมพ์นะคะ พิมพ์เปิดใกล้ๆหน่อย
นี่สกุชชี่ นี่นะคะสกุชชี่ นี่ค่ะ
ไม่รู้เราจะได้เหมือนพีมมั่งหรือเปล่านะ เราไม่รู้นะคะ
นี่นะคะอันต่อไปก็มีเหมือนกันมากเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นแบบเนี่ยมันคนละสีนี่นะคะเห็นไหม นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นสองสีอันนี้มันเป็นสีเดียวอันใหญ่นะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นวานิลามีครีมเอ้ยไม่ใช่วานิลาสีครีมสีขาวค่ะเนี่ย มันเหมือนไส้ไหลแต่มันไม่ใช่ไส้ไหลนะคะ
นะคะมาดูของพี่ไนท์กันบ้าง
ดูของพี่ไนท์เลยค่ะ
ของพี่ไนท์
ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ
ของพี่ไนท์นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เขาบอกว่ากล่องของขวัญหรูหราไม่รู้จักใครนะคะ ไม่รู้ค่ะมาดูกันเลยค่ะ ว้าสกุชชี่เหมือนกันแต่เป็นขนมปังมีสองอันด้วยอะค่ะ นี่ค่ะ อันแรกนะคะสีชมพูเข้มค่ะ อันที่สองสีชมพูอ่อนค่ะ นี่นะคะ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้มันไม่เหมือนกันนะคะนี่เป็นชมพูเข้มนี้ชมพูอ่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราได้มานะคะ เป็นกล่องของขวัญแบบนี้ นะคะ เราก็ดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ส่งของขวัญปีใหม่มานะคะ
ใช่ไม่รู้
ไม่รู้จักใครนะคะ
อยากเห็นหน้ามากเลย
ค่ะค่ะ
เขาคงใจดีเธอนะ
ใช่ค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ
อย่าพึ่ง
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสิ
บอกก่อนเราซื้อที่ไหน
ลาก่อน
เขาซื้อมาจาก
มาค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย